สวัสดีครับพี่น้องชาวม้งทั่วโลกบางครั้งหวนนึกถึงความหลังตั้งแต่สมัย ที่พี่น้องชาวม้งอยู่ที่บ้านวินัยจังหวัดเลย ภาพแห่งความหลังภาพความทรงจำผ่านรูปภาพเก่าๆทำให้พี่น้องม้งหลายคนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาว่ากว่าจะถึงวันนี้เราผ่านความทุกข์ยาก ผ่านความลำบากแสนสาหัสมามากน้อยแค่ไหน เดิมทีม้งมีถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ต่อมาถูกจีนลุกราน จึงอพยพกระจัดกระจายมาอาศัยอยู่ตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ประเทศไทยและประเทศลาว แต่ยังมีม้งบางพวกอาศัยอยู่ในประเทศจีน ในช่วงสงครามเวียดนามม้งจำนวนมากในลาวเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา สู้รบต่อต้านเวียดนามเหนือ และฝ่ายคอมมิวนิสต์ในลาว ในราวปีพ.ศ. 2518 รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวยึดอำนาจได้สำเร็จ ชาวม้งจึงต้องหนีภัยจากการกวาดล้างของฝ่ายคอมมิวนิสต์ ในระหว่างปีพ.ศ. 2518 ถึง 2523 มีพี่น้องม้งประมาณ 100,000 คนจากทั้งหมดราว 400,000 คนเสียชีวิต และอีกจำนวน 100,000 คนเดินทางข้ามแม่น้ำโขง เดินเท้ามานะครับยากลำบากมาก เข้ามาในประเทศไทยนอกเหนือจากนี้ยังมีชาวลาวฝ่ายต่อต้านรัฐบาลจำนวนมากทยอยหนีตามเข้ามา เนื่องจากว่าหวาดกลัวรัฐบาลสังคมนิยม ตั้งแต่พ.ศ. 2518 เป็นต้นมา ม้งและชาวลาวอพยพหลบหนีเข้าประเทศ จำนวนมากถึง 350,000 คน เป็นผู้ลี้ภัยชาวลาวอพยพหลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทย จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลไทยในสมัยนั้นจัดตั้งศูนย์อพยพขึ้นที่บ้านวินัย ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย โดยแบ่งแยกค่ายอพยพสำหรับผู้อพยพชาวเขา และชาวลาวพื้นราบออกจากกัน ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ UNHCR จนกระทั่งปลายปีพ.ศ. 2519 มีศูนย์ผู้อพยพ ชาวลาวภูเขาที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การสหประชาชาติถึง 5 แห่งด้วยกัน ศูนย์อพยพบ้านวินัยจังหวัดเลยนับเป็นศูนย์อพยพม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์ลี้ภัยชาวลาวอยู่ในความดูแลขององค์การสหประชาชาติ แม้สงครามจะเลิกแล้วชาวม้งพวกนี้ก็ไม่ต้องการกลับไปยังถิ่นฐานเดิมการพักอาศัยในค่ายก็เพื่อรอเดินทางไปยังถิ่นฐานใหม่ ในประเทศที่ 3 ก็คือสหรัฐอเมริกา เหมือนที่เราทราบข่าวของ ครอบครัวของสุนิสาลีนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสออสเตรเลียเป็นต้น แต่ก็มีชาวม้งอีกจำนวนมากไม่สามารถเดินทางไปประเทศที่ 3 ได้ ต่อมารัฐบาลไทยได้ปิดศูนย์อพยพบ้านวินัยลงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 แล้วก็ตั้งเป็นหมู่บ้านโดยอาศัยระเบียบกระทรวงมหาดไทย เมื่อปีพ.ศ. 2538 แล้วก็ชาวม้งบางส่วนก็ได้กระจัดกระจายย้ายออกจากหมู่บ้านไปอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือของประเทศไทย ในประวัติศาสตร์ของบ้านวินัยเนี่ยนะครับ บ้านวินัยเนี่ยตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ความหมายของชื่อหมู่บ้าน บ้านวินัยเนี่ยนะครับ ตามที่สืบทราบกันมาว่า ชื่อที่มาของคำว่าวินัย อาจจะหมายความว่า คำว่าวินัยเนี่ยหมายความว่าการอยู่ในระเบียบแบบแผนหรือข้อบังคับข้อปฏิบัติ คงจะเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่จัดให้คนอพยพ จากประเทศลาวมาอยู่ จึง มี ระเบียบข้อบังคับที่ใช้ในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกว่าบ้านวินัย บ้านวินัยหมู่ 11 อดีตเป็นศูนย์อพยพ บ้านวินัยซึ่งรับเอาผู้อพยพชาวลาวเผ่าม้งที่หนีสงครามข้ามมาฝั่งไทย โดยรัฐบาลไทยได้กำหนดเอาพื้นที่บริเวณบ้านนี้เป็นที่พักพิง กำหนดอาณาเขตควบคุมผู้อพยพ ซึ่งมีประมาณ 500,000 คน ต่อมาทางรัฐบาลได้ยุบเลิกศูนย์บ้านวินัยนี้เมื่อปี 2536 และมีการจัดตั้งหมู่บ้านเพื่อให้ราษฎรเข้ามาอยู่อาศัย จึงมีการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านวินัยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปีพ.ศ. 2538 เป็นต้นมา เริ่มแรกนะครับก็มีนายสมพงษ์ศรีขปัสสะเป็นประธานหมู่บ้านอาสารักษาดินแดน โดยมีผู้ใหญ่บ้านคนแรกก็คือนายสมานประสมทรัพย์ นายประยูรพรหมพิน นายธวัฒน์ประสิทธิ์ และปัจจุบันนะครับก็ นายสมภาร มณีแสง เป็นผู้ใหญ่บ้านครัวเรือนทั้งสิ้นในหมู่บ้านวินัยมีประมาณ 49 ครัวเรือน ลักษณะที่ตั้งของหมู่บ้านก็คือตั้งอยู่หมู่ 11 บ้านปากชม ทิศใต้ของอำเภอปากชม ห่างจากอำเภอปากชมประมาณ 10 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดเลยประมาณ 79 กิโลเมตร พื้นที่ของหมู่บ้านทั้งหมดก็ประมาณ 2,000 กับ 85 ไร่ อาณาเขตติดต่อของหมู่บ้านก็ทิศเหนือก็ติดบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ 9 ตำบลปากชม อำเภอปากชม ทิศใต้ติดบ้านห้วยเป้า หมู่ที่ 5 ตำบลปากชม อำเภอปากชม ทิศตะวันออกติดกับบ้านสำไฮ หมู่ที่ 6 ตำบลเชียงกลม อำเภอปากชม ทิศตะวันตกก็เป็นถนนปากชมบ้านธาตุ ลักษณะภูมิประเทศของบ้านวินัยก็คือเป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีพื้นที่ราบเชิงเขาเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร เช่น ไร่ข้าว ไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ไร่มันสำปะหลัง ไร่ถั่วต่างๆ แล้วก็มีการปลูกยางพารา ผู้นำชุมชนในอดีตที่ผ่านมานะครับที่สำคัญก็คือ พ่อสมภารมณีแสงเป็นผู้ใหญ่บ้าน นางหนูรักใจบุญเป็นผู้ช่วย นางสาววาสนาศึกกัญญาเป็นผู้ช่วย สถานที่สำคัญที่เป็นที่สักการะของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็คือมีวัดลาว ภายในหมู่บ้านมีรูปปั้นชาวม้งที่ใช้ในการสักการะบูชา นี่เป็นที่มาที่ไปของชาวม้งที่อพยพจากประเทศลาวมา ภาพเหล่านี้เตือนความจำย้ำความหลังของท่าน ให้ระลึกถึงว่าเมื่อครั้งก่อนท่านประสบพบเจออะไรมาบ้าง และภาพนี้จะอยู่ในความทรงจำของทุกท่าน ที่ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้มาตลอดชีวิต หวังว่าภาพนี้จะเตือนความทรงจำให้ทุกท่านระลึกถึง บ้านวินัย ปากชม จังหวัดเลย ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ